มาดูการถ่ายโอนข้อมูล Hard Disk SSD SanDisk Extreme Portable กับ External Hard Disk หรือว่า HDD นะครับ จะมีความเร็วแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ไปชมครับ
ตัวด้านบนตรงนี้จะเป็น SSD นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น HDD นะครับ มาดูความเร็วการถ่ายโอนว่า จะถ่ายโอนได้เร็วมากน้อยแค่ไหนไปชมครับ โอ้โห พุ่งมากเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ดูตัวด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็น external hard disk นะครับ ไปครับ ฟึบ โอ้โห ความเร็วต่างเลยนะครับ ต่างมาก
ก็จะเห็นความเร็วในการถ่ายโอนข้อมูลของเจ้า SSD จะถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ โดยมีความเร็วในการอ่านสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ เอ็ม บี ต่อวินาที แล้วก็ความเร็วในการเขียนสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เอ็ม บี ต่อวินาที จะเก็บรูปภาพจากโน้ตบุ๊ก MacBook Mac Mini หรือว่ามือถือที่รองรับสาย ยู เอส บี ซี ส่วนในเรื่องของราคาก็แน่นอนว่า SSD ราคาจะสูงกว่า HDD อย่างแน่นอนเลยนะครับ สมกับสเปคที่ให้มาไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ความแรง รวมถึงเล็กพกพาสะดวก ไม่หนัก แล้วก็ลูกใหญ่อย่าง External Hard Disk หรือว่า HDD แต่ก็แลกด้วยราคาที่ถูกลงนั่นเองครับ ใครถูกใจตัวไหนไม่ว่าจะเป็น SSD หรือว่า HDD ก็ไปจัดกันได้ครับ